ไฮโซบิ๊กทุ่มซื้อที่ดินสร้างเรือนหอรอแต่งเชียร์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานกันมากๆสำหรับคู่นักแสดงสาวสวยอย่างเชียร์ฑิฆัมพรและหวานใจหนุ่มหล่อบิ๊กธนพล ซึ่งทั้งคู่ก็พาดูใจกันมาย่างเข้าสู่ปีที่สามแล้ว และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับความรักครั้งนี้เป็นอย่างมาก ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ชีวิตคล้ายๆกัน ชอบอะไรเหมือนๆกันเลยทำให้ความรักของทั้งคู่ราบรื่น แถมมักจะมีโมเมนต์หวานๆให้คนโสดได้อิจฉาอยู่เป็นประจำ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะเติมความหวานให้กันและกันตลอด ความรักของทั้งคู่เบ่งบานจนหลายๆคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีมาให้เฮกันสักที ล่าสุดทั้งคู่จูงมือกันเลือกที่ดินเตรียมปลูกสร้างบ้านในฝัน ที่คาดว่าจะเป็นเรือนหอ ในรายการที่ยักษ์ อี พี เก้า ช่อง Cheer Up Channel เริ่มต้นคลิปกับการพาน้องหมาไปทำกิจกรรมที่สปา ต่อด้วยการที่หวานใจพาไปดูที่ดินแปลงใหญ่ของโครงการหรูที่พร้อมสร้างบ้านได้ทันที โดยให้สาวเชียร์เลือกได้เลยว่าชอบแปลงไหน แต่บอกเลยว่าบิ๊กสไปมาเชียร์สไปกลับที่ไม่ใหญ่แน่นะวิ แน่นอนว่าแปลงที่ถูกใจมีพื้นที่หนึ่งไร่ มูลค่าไม่รวมก่อสร้างกว่า สองร้อย ล้านบาท ที่ทำเอามือไม้สั่นกันทั้งสองฝ่าย แต่ยังไงก็พร้อมจ่ายพร้อมเปย์เอาเป็นว่าเรือนหอหลังใหญ่สมใจฐานะแน่นอน สเต็ปต่อไปก็รอคุกเข่าจริงๆ ที่ไม่ใช่ผูกเชือกรองเท้า